มาครับพี่น้องกับนายออนทัวร์ครับ แลงวันอาทิตย์ มื้อนี้เราจะมาป่นปลาข่อครับ ปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้วครับ ป่นปลาข่อ หัวเสือครับ หัวเชื้อ แมงดา ก็ผักได้หลายพี่น้องเอ้ย วันนี้ผักดิบครับ
โอ้ย
แบบนี้ยัง
มันหอน อหย่างแหมแหมแหม คือสิแหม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 จัง
ก็เอาก้างมันออกแหม ตำเบิด ตำทั้งไส้
ฮะ บ่ขมบ่
แบบนี้ ปลาหน้ามัน
เขาเจ้าสุก
นี่นะ ซิมมันกัน เขาว่าแซ่บแท้ ใส่มันนี่ ใส่ปลาข่อซะดอก
แซ่บอยู่บ่ ให้เขาเจ้าตัวได้
ขม ขมดี ถามว่าคาวบ่ คาว
เอา เขาไม่ได้ใส่หยังเนาะ ต้มใส่ปลาแดกซิเนาะ
นะ
ไม่ได้ใส่เครื่องเทศอิหยัง มันเป็น
ตำแท้ไหม
ไม่เอาก้างมันออกอยู่เนาะ หอมแดง
นี่กระเทียมหอมแดงครับ มื้อนี้ป่น โอ้ย
เอาพริก 10 บาทมาได้นี่ สิเผ็ดบ่นี่
มื้อนี้ป่นใส่น้ำครับพี่น้อง
ป่นใส่น้ำตัว เอาป่นตัวเดียวเนาะ อีกตัวหนึ่งไม่เห็นยังกินปิ้งเนาะ เอาผักเอา อันแค่เขาบ่สุกหรอบ่
สุกแล้ว
เราแค่ที่สุกก่อนหมู
มาพี่น้อง เด้ย ผักหนึ่งครับ ผักลวก ผักหนึ่ง เดี๋ยวก่อน ถ้าได้สุก
ปลาตัวหนึ่งคนได้นี่ ป่นแบบป่นพอกินซื่อๆ กลาง ป่นกินเทื่อเดียวไหมคะพี่น้อง จังแซ่บ กินเทื่อสองเทื่อสามก็บ่แซ่บเด้ จะแม่นป่นบักพริกหรือป่นปลา เทื่อเซ็บเซ็บเซ็บ เผ็ดเผ็ด มักเผ็ดไปมันเลยบ่ทันนะถืออะไรไป
มา <coughs> ใส่หัวเชื้อครับพี่น้อง หัวเชื้อนะครับ เห็นแล้วเนาะ เขาเห็นยังไง ใส่อะไร เอาใส่น้ำเห็นไหม
น้องเขาน่ะปรุงอยู่ น้องปรุง
ปรุงไหม หัวเชื้อครับ โอ้ย สุดยอด หัวแมงดาพี่น้องเอ้ย
ผงนัว โอ้ มาใส่น้ำปลาให้ใส่น้ำ เอาอันถ้าพี่เอาไปใส่
เอาตาบ่มื่นบ่นั่น ตำตา เติม เติม ครับพี่ ครับพี่ ห้อง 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 ครับพี่ เออ
สิขากันเร็วนึง เอาแบบจั่วๆ บ่ หรือพอดี
พอดี พอดี
พอดี
แล้วเบิ่ง
ใส่หลายหยดเลย
ผมมีเซอร์ไพรส์พี่น้อง มื้อนี้ผมมี จักจั่นครับมากินกับป่นครับ
คุยแค่กันเนาะ
นั่นนั่น
โอ้ยหอมค่ะหอมเนี่ยพอแล้ว
ห้องไหนนี่
แค่นี้ก็หอมก็แห้งแล้ว
ที่คนนั้นหอมปะ หอมปะ บ่หอม
ผู้ใดว่าบ่เผ็ดถามเนี่ย
หอมบ่สะดอก
หอม มันหอมเป็นโควิดเท่านั้นหรอกเว้ยล่ะใส่หลายปะนี่
หอมปะพี่น้อง คุ้มขนาด18
เอาซ้ำนี่
บาทใส่ได้ จักถ้วยเถอะ ซื้อไปเลยครับนี่ หัว หอม
ที่ได้ใส่หอมพร้อมน้ำสิแซ่บ
ใส่อีกก็ได้ ใส่อีกก็ได้น้ำ
ใส่อีกก็จะได้ปรุงใหม่แบบนี้
ปรุงไม่ตัว
มันหันพอดี วันสิได้ใส่หอมอยู่ที่แขน
จะได้ แขนแน่นอนนี่แขนแล้วนี่ จะเอาไป ใส่ผงลงไป
แสดงว่าบ่เข้มแล้ว
เดี๋ยวนอนแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่หอมเลยเนาะไป พอดีแล้ว
แขนแขน
ฮะ
แขน
เอาก็ใส่หน่อยๆไม่ต้องใส่หลาย ว่าใส่หอมก็ไม่สิแสบเนาะ เราบอก
หอมกับซอยยันจะซอยขาด
นี่เขา พอแล้ว นั่นแหละจำคนละ หาคำก็พอต้องกินหลาย
จำคนละหาครับ
โอ้ยหอม
หอมยัง
หอมหอม
หอมแมงดา
หอม
วันนี้จะเปลี่ยนฉากกินนะครับพี่น้อง นะ ยอดเลยนี่ แขนไป ชิมกันนะครับ
เห็น
ครับสวัสดีครับเป็นทางการพี่น้องมา
ไม่เก็บพลาสติกออกเลย
ป่นปลาข่อ จะบอกเลย สุดยอด ต้องจัดการพี่น้อง
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
หาแต่แนวเห็ด
แต่งกับแซ่บ
ข้าว เอาไปเอาไป
มันบอกว่าโอ้ยยันหนีปากจังเลย
ขึ้นฝั่ง
ไม่มีของชอบ
เนาะ มันเลยสลบเลย
กินไปกินมาสลบ ไม่รู้ไส้มัน อ่ะ อ่ะ
น่ากินแล้ว
ตัวละบาท ฮะ
เอา
ตัวละบาท
เมื่อยนะเพิ่นเทเป็นถุงไปเลย
ตัว50 บาท
อืม
เป็นตัว
มีถุงหนึ่งโอ้มันมีถุง50ถุง100เลือกถุงเลย บ่ได้ว่าเมียตัวหรือตัว
อืม ตัวนี้นะ มัน
โอเคเอาเปิดเลยว่ะ
ไปครับ ดอกแท้สีม่วงครับ
แข่งกัน
อืม
แข่งกัน คือบอก มันแซ่บอ่ะ งานดี ร้อยฮอน
นี่แม่ดู
ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
แม่ดูไส้เยอะ
ยั่ว
ๆเยอะมากอ่ะ
ตัวได้ครับเนี่ย
เฮ้ยเหมือนมันเผ็ดๆอ่ะ
ตำป่นเลยแซ่บเลยนะ มันเป็นรสชาติแบบมัน
โอ้กินบ้างเนาะ
สูง
กินไปกินมาเนี่ย
เนาะ
บ้านเมืองไหนเขาเฮ็ด
รสข้างในอ่ะมันเหมือนรส
บ้านเมืองไหนเขาเฮ็ด
เขาไม่กินดิ
โอ้
โอ้หนูตาใจมันเป็นเรียบแล้ว
มันน่าแบบ จะเป็นลมแล้ว หัวใจกลัว ฉันจะเป็นลมแล้วเห็นป่ะ เอาเจอมา
ผมให้มันเป็นข้าวเลย แม่ ถ้ามันเป็นข้าว
ไม่ค่อยได้ปิดอะไรได้ป่นปลาข่อน ประมาณได้ป่นปลาดุกเนาะ
แค่มันจะออก
แค่ว่าปลาดุก
อืม
อย่าเอาเป็นกำมาให้
มันกลัวป่ะ
แม่ เป็น เดี๋ยว
แช่ตู้เย็นไว้กินโดนครับเนี่ย ออกมากกับฟืด
ถ้าหนูโตขึ้นมาหนูจะให้กินท้องตัวเลย
จำดีเลย
อันนี้จะกินน้อยหน่อย
โอ้ยร้อน ไม่ดู หนูกินไส้กรอก
โอ้ยร้อน ลวกปาก
อร่อย
กินกับข้าวแล้วลูก
เอาข้าวมาให้
น้ำนะ
เอาข้าวเป็นกำมาให้หนู ถ้า ชอบกินแล้วกด คงหนูไม่ต้องเอาน้ำหนูมีน้ำแล้ว
พอปะ เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมเฮ็ดเมนูให้เบิ่งครับนี่ มื้อนี้ อาทิตย์ ตำก้อยใส่
มะม่วง
ม่วงแมนก้อยไข่ม่วงครับ ครับพอกันไหมครับคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ ไปนอนก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายผม